เจคพีคอกนักชกแขนเดียวขอแจ้งเกิดไฟต์แรกในรายการ ONELUMPINEE ห้าสิบแปด ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นกระแสพอสมควรสำหรับเจคพีคอกที่กำลังจะเปิดตัวในรายการ ONELUMPINEE ห้าสิบแปด ที่จะต้องเจอกับนักชกแดนปลาดิบชาวญี่ปุ่นโคเฮอิ สาเหตุที่นักชกรายนี้เป็นกระแสก็เพราะว่าเป็นนักชกแขนเดียว แต่ว่ามีดีกรีที่ไม่ธรรมดา เพราะเป็นถึงแชมป์ Road to ONE ของประเทศแคนาดา และยังไม่ใช่แค่นั้น เจคพีคอกยังเป็นถึงแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยอีกด้วย และก็ยังมีเข็มขัดแชมป์มวยไทยของรายการ Lion Fight ในประเทศแคนาดาอีกถึงสองเส้นด้วยกัน ก็ต้องบอกเลยว่าเจคพีคอกถึงแม้จะมีข้อจำกัดในเรื่องของสภาพร่างกาย เป็นนักชกแขนเดียว แต่ว่าเจ้าตัวนั้นก็เป็นถึงนักชกระดับแชมป์ เป็นเจ้าของเข็มขัดอยู่ถึง สามถึงสี่ เส้นเลยทีเดียว ขอบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาจริงๆ ดังนั้นทางรายการ ONECHAMPIONSHip บอสชาติก็เล็งเห็นแล้วว่าเจคพีคอกมีศักยภาพมากเพียงพอที่จะเข้ามาชกในรายการ ONELUMPINEE ก็เลยทำให้มีไฟต์นี้เกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ ห้า เมษายนนี้ร่วมกับนักชกระดับเบอร์ต้นๆอีกมากมาย และซึ่งวันนี้ก็จะพาแฟนมวยทุกคนไปดูฟอร์มของเจ้าตัวว่ามีดีกรีเป็นถึงแชมป์มวยไทยด้วยกันหลายเส้นขนาดนี้ จะมีสไตล์การชกเป็นยังไง แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เจ้าตัวยังเคยชก เอ็ม เอ็ม เอ อีกด้วย เราไปดูฟอร์มการชกของนักชกรายนี้กันว่าเป็นยังไง
Process for these big fighters. Now he catches the kick, Folsom on.
Get so close to him, it's crazy. Oh! Oh, oh, And you saw the eyes, the eyes to the back.
Oh.
Can he make it to the end of the round? Jake doesn't want him to, that's for sure. Oh! Oh! Jake all over him. Blue corner absolutely losing their mind. Beautiful knee. Right to the knee and chest there. Boy, Abdul's just all over the place. Oh, what a shot by Abdul. Oh!
ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นว่าฟอร์มการชกมวยฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ถึงแม้จะมีข้อจำกัดในเรื่องของสภาพร่างกาย แต่การได้เป็นถึงแชมป์มวยไทยอยู่หลายเส้นด้วยกันก็ได้พิสูจน์หมดแล้ว ว่าเขาเนี่ยของจริงไม่ใช่เพียงแค่การชกมวย แต่ทั้งหัวจิตหัวใจที่โคตรจะน่านับถือเลยจริงๆเอาละครับ ผมบอกเลยว่าไฟต์เปิดตัวในรายการ ONELUMPINEE ห้าสิบแปด ที่จะถึงนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนมวยน่าจะให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก และเชื่อเลยว่าจะต้องเป็นอีกคู่ที่ชกกันอย่างสนุกดุเดือดไม่แพ้คู่อื่นๆอย่างแน่นอน และก่อนที่จบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยครับ